สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความเพื่อหาแนวคิดเรื่องค่ะ การอ่านจับใจความเพื่อหาแนวคิดเรื่อง การอ่านเพื่อจับใจความเป็นการอ่านที่มุ่งให้ผู้อ่านเก็บสาระสำคัญของเรื่องที่อ่าน ความหมายของใจความ ใจความหมายถึงส่วนสำคัญของเรื่อง ตรงกันข้ามกับพลความ ซึ่งหมายถึงส่วนที่ไม่สำคัญของเรื่อง ใจความจะมีปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆของเรื่องที่อ่าน ซึ่งอาจมีลักษณะเป็นประโยคที่เป็นส่วนสำคัญในส่วนต้น ส่วนกลาง หรือส่วนท้ายของย่อหน้าค่ะ หลักการอ่านเพื่อค้นหาใจความ ในการอ่านเพื่อค้นหาใจความ ผู้อ่านควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 อ่านชื่อเรื่องทุกถ้อยคำ ทำความเข้าใจความหมายก่อนที่จะอ่านเนื้อเรื่อง เพราะโดยทั่วไปชื่อเรื่องจะให้แนวทางเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องค่ะ ขั้นที่ 2 อ่านเนื้อเรื่องทีละย่อหน้าอย่างละเอียด เมื่ออ่านจบแต่ละย่อหน้าให้หาประโยคสำคัญของย่อหน้า ขั้นที่ 3 จดบันทึกประโยคสำคัญของแต่ละย่อหน้าลงสมุดค่ะ ขั้นที่ 4 อ่านประโยคสำคัญที่จดบันทึกไว้อย่างละเอียดแล้ว เทียบเคียงกับเนื้อเรื่องที่อ่านทั้งหมด เพื่อตรวจสอบว่าเป็นประโยคสำคัญของแต่ละย่อหน้าจริงหรือไม่ ขั้นที่ 5 นำประโยคสำคัญทั้งหมดที่บันทึกไว้มาเขียนเรียงลำดับให้เป็นใจความโดยปรับภาษาให้สละสลวย และให้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันค่ะ ขั้นที่ 6 อ่านใจความที่ปรับภาษาอย่างละเอียด เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ความชัดเจน การสะกดคำ การเว้นวรรคและหลักภาษาค่ะ ความหมายของแนวคิด แนวคิดหมายถึงแก่นของเรื่องที่เป็นเนื้อหาสำคัญ ความสำคัญของแนวคิด แนวคิดมีความสำคัญต่อผู้อ่านทุกคน เพราะจะช่วยให้เข้าใจในเรื่องต่อไปนี้ 1. ทิศทางของเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ สะดวกต่อการเข้าใจและจดจำ ตลอดจนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ 2. แนวคิดเป็นข้อสรุปที่สั้นที่สุด ทำให้นักเรียนมีทักษะในการแยกใจความและพลความออกจากกันได้อย่างรวดเร็ว 3. แนวคิดช่วยให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ของผู้เขียนที่ต้องการให้ผู้อ่านนำแนวคิดไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาวิชาการอื่น ๆ หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในทิศทางที่ผู้เขียนได้ชี้แนะ ทั้งในทางตรงและทางในค่ะ ประเภทของแนวคิด แนวคิดแบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1.
หลักการอ่านจับใจความเพื่อค้นหาแนวคิด
แนวคิดเป็นคำมีลักษณะเป็นรูปธรรมและนามธรรม ในการอ่านจับใจความเพื่อค้นหาแนวคิดผู้อ่านควรปฏิบัติดังนี้
ขั้นที่สองอ่านเนื้อเรื่องโดยละเอียดอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของเรื่องในทุกประเด็น
ขั้นที่ 1 อ่านสำรวจ เพื่อค้นหาความหมายของคำ
พิจารณาคำกลุ่มคำ กลุ่มคำหรือประโยคทั้งความหมายโดยตรง
หรือประโยคสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
และความหมายโดยนัยและจัดเรียงลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่ข้อสรุป
โดยสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ คำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูด
และเขียนเรียบเรียงย่อเรื่องให้สั้นที่สุด
คำที่พิมพ์ด้วยตัวหนาหรือคำที่พิมพ์ด้วยตัว
ขั้นที่สามอ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆ
N ซึ่งอาจจะเป็นคำกลุ่มคำ หรือประโยคที่นำไปสู่การสรุปเป็นแนวคิดได้ค่ะ
เพื่อตรวจสอบทบทวนพิจารณาคำ หรือประโยคที่เขียนเรียบเรียงนั้นมีความหมายครอบคลุมเนื้อหาของเรื่องที่อ่านหรือไม่
ขั้นที่ 4 เขียนสรุปเรียบเรียงแนวคิดจากการย่อเรื่องนั้น แล้วอ่านทบทวนตัดประเด็นที่เห็นว่าเป็นส่วนอธิบายหรือขยายความออกให้เหลือเฉพาะแก่นของเรื่องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนเรื่อง